บรรยากาศในกรุงพนมเปญช่วงสัปดาห์นี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนข่าวลือเกี่ยวกับการชุมนุมใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแพร่สะพัดบนสื่อสังคมออนไลน์ประชาชนบางส่วนเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผยถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาลของนายกรัฐมนตรี Hun Manet ที่ถูกมองว่าบริหารประเทศโดยอาศัยโครงสร้างอำนาจเก่าของบิดาฮุนเซนกระแสความไม่ไว้วางใจนี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วและหลายฝ่ายกังวลว่าหากไม่มีการสื่อสารที่โปร่งใสหรือการเปิดพื้นที่พูดคุยอย่างจริงใจสถานการณ์อาจลุกลามเป็นการประท้วงขนาดใหญ่ซึ่งยากจะควบคุมได้ในเวลา อันสั้นสาเหตุของความไม่พอใจส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาเศรษฐกิจที่ซบเซาการว่างงานที่เพิ่มขึ้นและช่องว่างรายได้ที่กว้างขึ้นในเมืองใหญ่ประชาชนรู้สึกว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐบาลไม่ครอบคลุมกลุ่มแรงงานและคนยากจนขณะเดียวกันการขยายอิทธิพลของทุนต่างชาติในภาคอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานยิ่งสร้างแรงกดดันให้คนท้องถิ่นรู้สึกถูกเบียดออกจากพื้นที่ของตนเมื่อเสียงบ่นเริ่มดังขึ้นแต่ไม่ได้รับการตอบสนองรัฐบาลจึงตกอยู่ในภาวะที่ต้องเลือกว่าจะเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้แสดงออกหรือจะใช้มาตรการควบคุมเข้มงวดเพื่อลดแรง กดดันทางการเมืองนักวิเคราะห์ทางการเมืองบางรายมองว่าข่าวลือเรื่องม็อบใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นผลจากความไม่พอใจที่สะสมมานานในหมู่เยาวชนและชนชั้นกลางรุ่นใหม่กลุ่มคนเหล่านี้เติบโตมากับสื่อออนไลน์มีความเข้าใจในสิทธิและเสรีภาพของตนมากขึ้นพวกเขามองว่ารัฐบาลควรรับฟังเสียงของประชาชนมากกว่าการใช้กำลังควบคุมการรวมตัวของพวกเขาในโลกดิจิทัลจึงอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวที่ใหญ่กว่าที่รัฐบาลคาดการไว้ในขณะเดียวกันฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลยังคงเชื่อมั่นในความสามารถของ Hun Manet โดยให้เหตุผลว่า หากเขากำลังพยายามสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการรักษาเสถียรภาพทางการเมืองอย่างไรก็ตามการพยายามเดินสายกลางในประเทศที่มีประวัติการเมืองอ่อนไหวอย่างกัมพูชาไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อมีข่าวลือเรื่องม็อบใหญ่รัฐบาลจึงต้องเร่งตรวจสอบข้อมูลและเตรียมแผนรักษาความปลอดภัยทั่วกรุงพนมเปญแต่การเคลื่อนไหวที่เข้มงวดเกินไปก็อาจยิ่งจุดกระแสความไม่พอใจให้ลุกลามมากขึ้นสื่ออิสระหลายแห่งรายงานว่าเจ้าหน้าที่เริ่มจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มนักกิจกรรมและผู้สื่อข่าวที่วิจารณ์รัฐบาลโดยมีบางกรณีที่ผู้สื่อข่าวต่างประเทศถูกปฏิเสธไม่ให้ต่อวีซ่าหรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตเผยแพร่ข้อมูลเหตุการณ์เหล่านี้ยิ่งทำให้เกิดคำถามในหมู่ประชาชนว่ารัฐบาลกำลังกลัวอะไร และเหตุใดจึงต้องปิดกั้นสื่อยิ่งข่าวลือแพร่เร็วเท่าไรการพยายามควบคุมข้อมูลก็ยิ่งผลักดันให้ผู้คนหันไปเชื่อแหล่งข่าวทางเลือกมากขึ้นในโลกออนไลน์แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับ Hun Manet Protest และ Phnom Penh unrest เริ่มติดเทรนด์ในภูมิภาคอาเซียนแม้บางข้อมูลอาจยังไม่ยืนยันแต่บรรยากาศความตึงเครียดก็ชัดเจนขึ้นทุกวันประชาชนเริ่มแชร์ภาพรถทหารและหน่วยรักษาความปลอดภัยที่เคน อื่นกำลังในพื้นที่สำคัญของเมืองภาพเหล่านี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวและความไม่มั่นคงที่ปกคลุมพนมเปญในเวลานี้ฝ่ายความมั่นคงของกัมพูชาออกแถลงการยืนยันว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมแต่ในทางปฏิบัติการตั้งด่านตรวจและการเรียกสอบบุคคลที่โพสต์ข้อความวิจารณ์รัฐบาลบนโซเชียลมีเดียกลับเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนักสิทธิมนุษยชนระบุว่าการกระทำเช่นนี้อาจละเมิดเสรีภาพในการแสดงออกและเป็นสัญญาณว่ารัฐบาลกำลังใช้มาตรการเชิงป้องกันที่อาจเกินความจำเป็นภายในวงการทหารเองก็มีเสียงกระซิบถึงความไม่พอใจบางส่วน นอกการบริหารของผู้นำรุ่นใหม่แม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีการแตกแยกภายในกองทัพแต่การเปลี่ยนผ่านอำนาจจากรุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูกก็ย่อมมีแรงเสียดทานโดยเฉพาะในระบบที่ผูกพันกับโครงสร้างอุปถัมภ์มาอย่างยาวนานหากรัฐบาลไม่สามารถรักษาความเชื่อมั่นภายในกองกำลังได้สถานการณ์อาจยิ่งซับซ้อนและเปราะบางมากขึ้นนักวิเคราะห์จากต่างประเทศบางรายมองว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนของกัมพูชาจากประเทศที่เคยอยู่ภายใต้อำนาจรวมศูนย์กำลังเข้าสู่ช่วงที่ประชาชนเริ่มทวงสิทธิ์ของตนแม้จะยังไม่ถึงขั้น ปฏิวัติแต่ความรู้สึกต่อต้านในระดับฐานรากกำลังค่อยๆสั่นคลอนเสาหลักทางการเมืองเดิมอย่างช้าๆและต่อเนื่องรัฐบาลของ Hun Manet จึงพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ผ่านโครงการพัฒนาโดยเฉพาะการลงทุนด้านเทคโนโลยีและความร่วมมือกับจีนแต่ในทางกลับกันฝ่ายตรงข้ามกลับมองว่านี่เป็นเพียงการขยายอิทธิพลของต่างชาติในประเทศขณะที่ประชาชนทั่วไปไม่ได้รับประโยชน์โดยตรง ปัญหานี้จึงกลายเป็นประเด็นหลักที่เติมเชื้อไฟให้ความไม่พอใจลุกลามไปทั่วการขยายตัวของข่าวลือในพนมเปญไม่ใช่เพียงปัญหาภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อคอ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติอย่างชัดเจนธุรกิจขนาดใหญ่เริ่มชะลอการลงทุนและบางโครงการพัฒนาในเขตเศรษฐกิจพิเศษถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพราะกลัวสถานการณ์จะบานปลายเป็นความรุนแรงการที่รัฐบาลไม่ออกมาชี้แจงอย่างโปร่งใสยิ่งทำให้เกิดความสับสนนักลงทุนหลายรายหันไปมองประเทศเพื่อนบ้านที่มีเสถียรภาพมากกว่านี้จึงเป็นสัญญาณเตือนว่าหากรัฐบาลไม่เร่งฟื้นความเชื่อมั่นทั้งในและต่างประเทศกัมพูชาอาจสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาลในระยะยาวขณะเดียวกันสื่อภาคประชาชนและกลุ่มนักศึกษาในพนมเปญกลับเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของกระแสความไม่พอใจพวกเขาเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆเพื่อแสดงจุดยืนเช่นจุดเทียนเรียกร้องเสรีภาพหรือเดินขบวนอย่างสงบแม้รัฐบาลจะพยายามจำกัดพื้นที่สาธารณะแต่โลกออนไลน์กลับกลายเป็นพื้นที่แห่งการปลดปล่อยทางความคิดความกล้าหาญของคนรุ่นใหม่เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงมากกว่าการปกครองที่อ้างความมั่นคงเหนือทุกสิ่งสถานทูตตะวันตกหลายแห่งในพนมเปญเริ่มออกคำเตือนให้พลเมืองของตนระมัดระวังการเดินทางในเขตกลางเมืองสะท้อนให้เห็นว่าชุมชนระหว่างประเทศเองก็จับตาเหตุการณ์นี้อย่าง งใกล้ชิดรายงานบางฉบับระบุว่าหากสถานการณ์บานปลายอาจมีแรงกดดันจากนานาชาติให้รัฐบาลกัมพูชาทบทวนแนวทางการปกครองที่เข้มงวดเกินไปนักการทูตบางคนเปรียบเทียบเหตุการณ์นี้กับช่วงวิกฤตทางการเมืองในอดีตที่เริ่มจากการชุมนุมเล็กๆแต่กลับขยายตัวอย่างรวดเร็วเมื่อประชาชนรู้สึกว่ารัฐไม่ฟังเสียงของพวกเขาแม้รัฐบาลพยายามแสดงท่าทีว่าข่าวลือคือเรื่องไร้สาระแต่สภาพความจริงในพนมเปญกลับไม่อาจปฏิเสธได้ว่าความตึงเครียดกำลังเพิ่มสูงขึ้น การเคลื่อนไหวของกำลังทหารในเมืองการเฝ้าระวังของหน่วยข่าวกรองและการเรียกตัวนัก กิจกรรมหลายคนไปสอบสวนอเหล่านี้สะท้อนถึงความวิตกกังวลในระดับสูงของรัฐบาลการพยายามควบคุมสถานการณ์ด้วยกำลังอาจทำให้ความไม่พอใจเปลี่ยนจากการวิจารณ์เป็นการต่อต้านอย่างเปิดเผยในไม่ช้าเบื้องหลังข่าวลือทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่เพียงเรื่องของการเมืองแต่เป็นการเปลี่ยนผ่านของสังคมกัมพูชาที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ประชาชนรุ่นใหม่เริ่มเรียกร้องความยุติธรรมความโปร่งใสและสิทธิในการมีเสียงของตนเอง Hun Manet อาจอยู่ในจุดที่ต้องเลือกระหว่างการคงอำนาจแบบเดิมหรือการปฏิรูประบบเพื่อสร้างความไว้วางใจในระยะยาวหา ก็เลือกแนวทางแรกประเทศอาจต้องเผชิญกับความปั่นป่วนต่อเนื่องแต่หากเลือกแนวทางที่สองเขาอาจกลายเป็นผู้นำที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์กัมพูชาได้จริง